ด้วยการพิมพ์พันธบัตรโดยไม่มีทองมาค้ำประกัน การไม่มีทองมาค้ำประกันจึงเป็นปัจจัยหลักๆทำให้มีการเร่งทำสงครามให้มากขึ้น ขณะเดียวกันอัตราหนี้ที่สหรัฐอเมริกาไปกู้ยืมมาเพิ่มโดยเฉพาะเจ้าหนี้รายใหญ่คือจีน นะครับก็มีความพยายามที่จะล้มเจ้าหนี้ให้ได้มากที่สุดพยายามสร้างความขัดแย้งกับเจ้าหนี้นะครับมากที่สุดแต่จนถึงขณะนี้สหรัฐอเมริกายังคงไม่ประสบความสำเร็จแต่อย่างใด สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ คงเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศฮะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจฮะที่ผ่านมาก็ลุ้นระทึกเลยทีเดียวว่าสหรัฐอเมริกาจะบรรลุข้อตกลงไม่ให้ทำประเทศเข้าสู่กระบวนการล้มละลายหรือไม่ เริ่มต้นนะครับอิหร่านจวกเซเลนสกี้ใส่ร้ายอิหร่านนะครับในข้อหาหากินกับทางตะวันตก อิหร่านออกมาตอบโต้ประธานาธิบดีโวโลโดมีร์เซเลนสกี้ของยูเครนโดยระบุว่าการที่เซเลนสกี้บอกว่า สาธารณรัฐอิสลามกำลังส่งอาวุธให้กับรัสเซียอยู่นั้นเป็นความพยายาม ขอแรงสนับสนุนทหารและการเงินจากฝั่งของตะวันตก นะครับในขณะที่รัสเซียก็ยืนยันฮะมีการสอย อาวุธนะครับ Storm Shadow ของทางอังกฤษนั้นร่วง กองกำลังรัสเซีย ยิงสกัดขีปนาวุธร่อนพิสัยไกลนะครับ Storm Shadow จำนวนสองลูกที่ยูเครนได้รับจากอังกฤษ กระทรวงกลาโหมของรัสเซียยืนยันว่าพวกเขายังสามารถสกัดกั้นอาวุธนะครับ ไฮมาร์กนะครับและฮามที่ประดิษฐ์โดยสหรัฐอเมริกายิงโดรนตกสิบสองลูกในช่วงเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับในขณะที่ยูเครนเผยแพร่คลิปปลุกใจ นะครับจะเริ่มปฏิบัติการโจมตีรัสเซียในเร็ววันนี้ ยูเครนแย้มว่าการโจมตีตอบโต้รัสเซียที่เฝ้ารอมานานอาจจะเริ่มขึ้น เร็วๆนี้นะครับด้วยวิดีโอตระเตรียมสรรพกำลังที่แสดงถึงเจตนาทำลายอริราชศัตรูขณะที่ เจ้าที่ระดับสูงให้สัมภาษณ์กับ บี บี ซี ยืนยันว่าพร้อมจะเปิดปฏิบัติการ ในทันทีหลังจากที่เซเลนสกี้นั้นก็เดินสาย นะครับขออาวุธเพิ่มจากฝั่งสหภาพยุโรปนะครับผลสำรวจพบคนจีน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโทษสหรัฐอเมริกาสำหรับความขัดแย้งรัสเซียแล้วก็ยูเครน มีประชาชนจีนกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คิดว่าสหรัฐอเมริกาและตะวันตกคือผู้รับผิดชอบในท้ายที่สุด สำหรับความขัดแย้งในยูเครนจากผลสำรวจความเห็นล่าสุดที่มีการเผยแพร่ ช่วงกลางสัปดาห์ที่แล้วโดยมีไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่กล่าวโทษรัสเซียต่อกรณีการเปิดการรุกรานในฝั่งของยูเครน ในขณะที่เด็กสี่ขวบเลียนแบบการ์ตูนนะครับใช้ล่มโดดจากชั้น ยี่สิบหก ปรากฏว่าได้รับบาดเจ็บสาหัส เด็กชายวัยสี่ขวบในมณฑล หูหนานของจีนนะครับเลียนแบบการ์ตูนใช้ร่มนะฝัน แทนร่มชูชีพนะครับกระโดดลงจากชั้น ยี่สิบหก ของอาคารสูงแห่งหนึ่ง ส่งผลทำให้ได้รับบาดเจ็บนะครับหนักกระดูกแตกร้าวนะฮะ ไปทั่วตัว เลยทีเดียวนะครับในขณะที่รัสเซียก็สวนโจไบเดนนะครับติดตั้งอาวุธนิวเคลียร์ในเบลารุสนะครับเหมือนกับที่สหรัฐอเมริกาทำในยุโรป รัสเซียปฏิเสธเสียงวิจารณ์นะครับของประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาเกี่ยวกับแผนของมอสโกในการประจำการอาวุธนิวเคลียร์ทางเทคนิคในเบลารุสนะครับระบุวอชิงตันเองก็ได้ประจำการอาวุธดังกล่าวในยุโรป มานานหลายทศวรรษแล้วมอสโกเปิดเผยว่ากำลังเดินหน้าประจำการอาวุธนิวเคลียร์ทางเทคนิคนอกชายแดนของประเทศเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่สหภาพโซเวียตล่มสลายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด อเล็กซานเดอร์ ลูคาเชนโกนะครับประธานาธิบดีเบลารุสระบุว่าอาวุธดังกล่าวเริ่มขนย้าย เข้าไปยังเบลารุสแล้วนะครับไบเดนกล่าวว่าเขามีปฏิกิริยาด้านลบอย่างสุดขั้วต่อรายงานที่ข่าวที่ว่ารัสเซียจะ เดินหน้าแผนประจำการอาวุธนิวเคลียร์ทางเทคนิคในเบลารุสขณะที่กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาก็ประณามแผนดังกล่าว ของทางมอสโกเช่นกันล่าสุดสถานทูตรัสเซียในสหรัฐอเมริกาเผยแพร่ถ้อยแถลงนะครับมันเป็นสิทธิอธิปไตยของรัสเซียและเบลารุส ในการรับประกันความมั่นคงของตนเองในหนทางต่างๆที่เรามองว่ามีความจำเป็น ท่ามกลางสงครามลูกผสมขนาดใหญ่ที่วอชิงตันปลดปล่อย มาเล่นงานเรามาตรการต่างๆที่ทำให้สอดคล้องกับ พันธสัญญาทางกฎหมายระหว่างประเทศของเราโดยสมบูรณ์ นะครับซึ่งที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาก็มีอาวุธนิวเคลียร์เป็นอันดับสองของโลกรองจากรัสเซีย ในขณะที่ลือไต้หวันก็เล็งอยู่ใต้ร่มนิวเคลียร์ของสหรัฐอเมริกาหวังป้องกันจีนรุกราน มีข่าวลือสะพัดนะฮะว่าไต้หวันและสหรัฐอเมริกาอยู่ระหว่างการพูดคุยกันเกี่ยวกับความทะเยอทะยานของไทเปที่ประสงค์อยู่ภายใต้ ร่มนิวเคลียร์ของอเมริกันเช่นเดียวกับญี่ปุ่นและเกาหลีใต้เพื่อป้องกันความเป็นไปได้ที่จะถูกจีนรุกรานและคราวนี้ได้รับเสียงขาน ในแง่บวกจากผู้เชี่ยวชาญด้านกลาโหมของไต้หวัน นะครับในขณะที่ไบเดนและรีพับลิกันก็มีการบรรลุข้อตกลง นะครับขยายเพดานหนี้นะครับก่อนเส้นตายสหรัฐอเมริกาแล้วก็จะมีการผิดนัดชำระหนี้ ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากรีพับลิกันนะครับบรรลุข้อตกลงในหลักการปรับเพิ่มเพดานหนี้ของประเทศก้าวย่างสำคัญมุ่งหน้าสู่การ จำกัดความเสี่ยงหายนะ นะครับผิดนัดชำระหนี้ก่อนถึงเส้นตายไม่กี่วัน เควินแมคคาร์ธีประธานสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐอเมริกาและแกนนำพรรครีพับลิกันนะครับมีการเปิดการเจรจากันอย่างมาราธอน ว่าเขาและทำเนียบขาวเห็นพ้องกันในร่างข้อตกลงเพดานหนี้ของสหรัฐอเมริกาและบอกว่าสภาคองเกรส จะลงมติ ไม่กี่วันก่อนที่ประเทศจะดิ่งสู่สภาวะผิดนัดชำระหนี้นะครับคาดหมายว่ารัฐบาลสหรัฐอเมริกาจะแตะเพดานสูงสุดก่อหนี้ในวันที่ห้ามิถุนายนเพิ่มความเป็นไปได้ว่า ชาติเศรษฐกิจใหญ่ นะครับที่สุดของโลกแห่งนี้จะมีการผิดนัดชำระหนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์และอาจจะโหมกระพือพายุเล่นไฟแรงนะครับ งานตลาดโลกเวลานี้บรรดาผู้นำทางการเมืองทั้งหลาย ต้องการแข่งขันกับเวลาในการผลักดันข้อตกลงดังกล่าวผ่านสภาคองเกรสนะครับทั้งรีพับลิกันและก็เดโมแครตฝ่ายขวายังคงหัวแข็งกร้าวกับเดโมแครตหัวก้าวหน้านะครับ ส่งเสียงร้องโวยวายเกี่ยวกับการประนีประนอมในข้อตกลงข้อตกลงที่ก่อความขุ่นเคืองแก่กลุ่มอนุรักษ์นิยมในสภาผู้แทนราษฎรที่มีต่อแกนนำของพวกเขาที่ยอมอ่อนข้อมากเกินไปนะครับขณะเดียวกันก็มี ความกังวลกับพรรคเดโมแครตที่คร่ำครวญว่ามันเป็นการทรยศผู้มีการออกเสียงเลือกตั้งนะครับให้กับโจไบเดนได้เข้ามานะครับสื่อก็มีการวิเคราะห์นะครับในส่วนของตะวันตกว่าเสือเฒ่าแห่งวอชิงตันนะครับเฮนรี่คริสซิงเจอร์ อายุครบหนึ่งร้อยปีแล้วนะครับทั่วโลกต่างสรรเสริญยกย่องแต่ถูกเปิดแผลเป็นคนอยู่เบื้องหลังสั่งบอม นะฮะ ภูชายุ อยู่เบื้องหลังคำสั่งบอมกับ บูชายุคสงครามนะครับเวียดนามทำคนตายสูงกว่าที่เคยมีการเปิดเผย สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าเฮนรี่ คริสซิงเจอร์ นะครับอดีตนักการทูต ชื่อกระชอนของสหรัฐอเมริกาที่มีอายุครบหนึ่งร้อยปี นะครับถือเป็นบุคคลที่มีสีสันและยังคงมีอิทธิพลในเวทีการเมืองโลก ทั่วโลกสรรเสริญชื่นชมในความพยายามความสามารถของรัสเซียแต่ทว่าโดนเปิดแผลสมัยสงครามเวียดนามจากเอกสารลับของกองทัพสหรัฐอเมริกา พบยอดชาวกัมพูชาเสียชีวิตมากกว่าที่เคยเชื่อไว้ในอดีต ซี บี เอส นะครับสื่อของสหรัฐอเมริกานะครับได้รายงานถึงดอกเตอร์เฮนรี่ คริสซิงเจอร์นะครับถือเป็นนักการเมืองสหรัฐอเมริกาที่มีชีวิตโลดโผนและยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ เขาฉลองอายุครบหนึ่งร้อยปีนะครับที่เกิดในประเทศเยอรมนีเมื่อ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมหนึ่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม เป็นผู้อยู่เบื้องหลังนโยบายของสหรัฐอเมริกาในยุค หกสิบถึงเจ็ดสิบ และ กระทั่งพยายามที่จะถอนสหรัฐอเมริกาออกจากสงครามเวียดนามแต่ทว่าเกิดขึ้นหลังจากที่มือเฮนรี่ คริสซิงเจอร์เปื้อนเลือดทำให้เกิดการเสียชีวิตเป็นจำนวนมากในกัมพูชาและลาวแล้ว ในเชิงปรากฏการณ์เราคงเห็นการเขมิงตึงเกลียวการติดตั้งอาวุธนิวเคลียร์ในเบลารุสนะครับสหรัฐอเมริกาแสดงท่าทีไม่พอใจฮะที่รัสเซียไปทำการติดตั้ง อาวุธนิวเคลียร์ไว้ในเบลารุสโดยเฉพาะประธานาธิบดีโจไบเดนขณะเดียวกันรัสเซียก็ทำการตอบโต้ว่าสหรัฐอเมริกาก็ทำแบบนี้กับประเทศอื่นๆทั้งหมดที่ทำก็เพื่อที่จะเป็นความมั่นคงของรัสเซียและก็เบลารุส ในส่วนของสหรัฐอเมริกานะครับมีอาวุธนิวเคลียร์เป็นอันดับสองของโลกนะครับส่วนรัสเซียมีอันดับหนึ่งของโลกสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปจะทำการคว่ำบาตรเล่นงานประเทศต่างๆที่มีอาวุธนิวเคลียร์เพื่อทำการต่อสู้และป้องกันตนเองโดยจะให้ประเทศของตนเองเท่านั้นมีอาวุธนิวเคลียร์ไว้ในการป้องกันตนเองประเทศไหนมีอาวุธนิวเคลียร์สหรัฐอเมริกาก็จะเข้าไปทำการตอบโต้ ในเชิงงานสังเคราะห์ที่น่าสนใจ นะครับตอนนี้เราคงเห็นเรื่องของการเงินนะซึ่งแน่นอนฮะจะเป็นวิกฤตการเงิน เรื่องของเพดานหนี้ซึ่งมีการเพิ่มขึ้น นะครับทำเห็นว่าทำให้เห็นว่าสหรัฐอเมริกานั้น นะฮะกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากแล้วก็มีการเพิ่มเพดานหนี้นะครับให้พุ่งสูงขึ้น ต้นเหตุทั้งหมดนะครับเกิดจากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำแต่ประเด็นสำคัญก็คือว่าการพิมพ์แบงก์หรือธนบัตรโดยไม่มีทองมาค้ำประกันของสหรัฐอเมริกา บางคนตั้งคำถามนะว่าเอ๊ะเอาทองมาค้ำประกันทำไม นะครับมันแสดงถึงความมั่งคั่งนะครับมันแสดงถึงความเชื่อมั่นนะครับมันแสดงถึงทุนสำรอง นะครับของแต่ละประเทศสหรัฐอเมริกาไม่มีทุนสำรองเพียงพอก็ใช้การพิมพ์พันธบัตรขึ้นมาเรื่อยๆทำให้ปัญหาที่ตามมาคืออัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นโดยเฉพาะช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาเนี่ยพิมพ์เงินเป็นว่าเล่นนะออกมาทำให้เกิดอัตราเงินเฟ้ออย่างต่อเนื่องสาเหตุที่เขาพิมพ์พันธบัตรออกมาเพิ่มเติมนะครับก็เพื่อต้องการที่จะเอามาเยียวยา อเมริกันชนในช่วงโควิด สิบเก้า แต่สงครามที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นสงครามทางไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธถูกหยิบเข้านำมาใช้โดยมีต้นเหตุหลักๆด้วยการพิมพ์พันธบัตรโดยไม่มีทองมาค้ำประกัน การไม่มีทองมาค้ำประกันจึงเป็นปัจจัยหลักๆทำให้มีการเร่งทำสงครามให้มากขึ้น ขณะเดียวกันอัตราหนี้ที่สหรัฐอเมริกาไปกู้ยืมมาเพิ่มโดยเฉพาะเจ้าหนี้รายใหญ่คือจีน นะครับก็มีความพยายามที่จะล้มเจ้าหนี้ให้ได้มากที่สุดพยายามสร้างความขัดแย้งกับเจ้าหนี้นะครับมากที่สุดแต่จนถึงขณะนี้สหรัฐอเมริกายังคงไม่ประสบความสำเร็จแต่อย่างใดนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจ ทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปลิดสุดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป